ครับ ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี และก็สมาชิก ทั้งใหม่และเก่านะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง Reddit แอดต่อ Channel นะครับ ก็นะครับมาถึงนะครับชุดสรุป บนนะครับเนาะทั้งสองตัวและสามตัว ในคลิปเดียวนะครับนะก็มาเป็นข้อมูลแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ นำไปตัดสินใจเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับนะ ก่อนที่เราจะไป ดูชุดสรุปกันเราไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับให้แนวทางตัวเลขจากการคำนวณและสถิติเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับ และนะครับ สำหรับก็ได้เปิดช่องเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเนาะ ก็หากใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนกันนะครับก็ ติดตามชุดสรุปได้ฟรีนะครับก็ไปที่ไลน์นะครับพิมพ์ เอส นำหน้า เอช จี ห้าเก้า นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับนะอยากได้ชุดสรุปอยากดูอยากเป็นเพื่อนกันสอบถามพูดคุยกันก็ ไปที่ไลน์นะครับพิมพ์ เอส นำหน้าแล้ว เอช จี ห้าเก้า เพิ่มเพื่อนนะครับเนาะก็พูดคุยกัน อ่ะทีนี้นะครับ เราไปดูนะครับดู ในชุดสรุปบนนะครับ จากข้อมูลทุกข้อมูลนะครับ ที่แอดได้ นำมาให้ชมกันนะครับ ข้อมูลแรกนะครับวิ่งบนแปดนะครับ แอดให้วิ่งวิ่งบนแปดนะครับจะชนสูตรใดหรือไม่นั้นก็ต้องไปดูนะครับนะ ส่วนนะครับ หลักร้อยก็ได้หกและเก้านะครับนะสูตรเก่านะครับ และนะครับเป็นสูตรเก่านะครับได้หกกับเก้าเนาะอ่ะนี้ในสิบบนนะครับ มันมีทั้งหมดอยู่ สี่ตัวด้วยกันนะครับสี่ตัวนี้นะครับเด่นสุดที่สามกับศูนย์นะครับนะ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะทำการครึ่งเผาก่อนเนาะสาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่งนะครับ ห้าตัวเนาะ สิบบนนะครับ ก็จะเป็น เด่นนะครับแอดจะขึ้นตัวเด่นให้ก่อนเนาะ เด่นที่สาม และ ศูนย์นะครับ หลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยหลักหน่วยหายแล้ว หลักหน่วยนะครับ นี่ฮะ หลักหน่วยอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแอดให้เด่นที่เลขคี่นะครับก็คือหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดเก้านะครับเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะเป็น สามหนึ่ง สามเจ็ดนะครับ สามเก้านะครับ ส่วนหลักสิบในเลขศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า นะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ เด่นจะมาหรือไม่นั้นนะครับก็ต้อง ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือแอดจับคัดชุดเด่นมาให้นะครับชุดสรุปบนนะครับ และนะครับ ในส่วนของชุดรองนั้นนะครับหลักสิบก็จะเหลืออยู่ที่สาม หก หนึ่งนะครับเนาะ ตัวรองนะครับนะ เด่นนะครับ เด่นสิบหน่วยอยู่ที่สามกับสี่นะครับคือสูตรนี้นะครับ เด่นที่สามกับสี่นั้นนะครับเด่น นะครับ เด่นบนนะครับ สาม และสี่นะครับ แต่แอดให้ตัวเด่นสุดนะครับ ก็คือ เลขสามนะครับ จับตัวเด่นนะครับเพื่อนๆนะครับจับตัวเด่นนะครับ จับตัวเด่นก็จะเป็นนะครับ สามหนึ่งนะครับ สามเจ็ด สามเก้านะครับแล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ และนะครับ ในส่วนชุดสามตัวบนนะครับเนาะ นะครับ ส่วนนะครับ ในชุดนะครับสามตัวนะครับเนาะ นะ นะครับ หลักสิบนะครับ ในชุดสามตัวนะครับ หลักร้อยได้หกกับเก้านะครับเนาะ หกกับเก้านะครับ นะครับก็จะมีอาจจะคัดชุดเด่นนะให้ไป นะครับก็จะเป็นนะครับ หก สามหนึ่งนะครับ หกสามเจ็ดนะครับ หกสามเก้านะครับ แล้วก็เป็น หก ศูนย์เจ็ดนะครับ ในชุดสามตัวนะครับ แล้วก็เป็น เก้า สามหนึ่ง เก้าสามเจ็ดนะครับ เก้า สามเก้านะครับ เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวบนนะครับ ที่แอดจะคัดให้เด่นนะครับ จากหลักร้อย นะครับดูแล้วนะครับ แอดจะให้เด่นไว้ที่ หกสามเก้านะครับ หกสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง เก้าสามเจ็ดนะครับ นะครับ นี่คือชุดสามตัวบนนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ส่วนนี้คือชุดสองตัวบนนะครับก็ เอาเพื่อนได้ดูกันนะครับ สิบบนนะครับก็จะ เขียนให้นะครับ ก็จะมีเลขที่มีนะครับใน ใน หลักสิบบนนะครับ นะ หลักสิบบนก็มีสามสี่หกศูนย์หนึ่งนะครับเด่นสุดสามนะครับ แล้วก็ส่วนหลักหน่วยนั้นนะครับ มันมีเลขคู่กับเลขคี่นะครับแอดให้เด่นที่เลข คี่นะครับ แอดเลือกใช้เด่นเลขคี่คือหนึ่งเจ็ดเก้านะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับก็จะตกอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ใครว่าเยอะครับ นะ ส่วนตัวผม ก็คิดว่าไม่เยอะนะครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ส่วนสามตัวบนก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดเช่นกันนะครับนะเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็เพื่อนๆชอบก็นำไปใช้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับ ข้อมูลชุดบนต่อไปเป็นชุดล่างนะครับตามที่เพื่อนขอกันมาเยอะนะครับก็คือสิบล่างนะนะครับเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวแอดจะเอาให้ชมในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ